คลิปนี้บ่าวรุ่งสิพาไป ขึ้นรถบัส ชมสวนสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปที่แล้วไปชมขึ้นรถไฟชมสัตว์มาแล้ว คลิปนี้สิไปชม พวกเสือพวกเอียงพี่น้อง ครับผมนี่กับ นกครับพี่น้อง โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อไปชมกันเลยครับ ไปกันเลย ต่อคิวรอขึ้นรถบัส ชมสวนสัตว์ครับพี่น้อง มาติดตามรับชมน้ำกันเด้อ นั่งไหนคือมานั่งนี่
เอาได้ตัวพ่อท้ายรูปมา
อ๋อ โอเค โอเคครับ ขึ้นรถทัวร์ชมสวนสัตว์พี่น้อง ไปกันเลย โอ้เหมาะแต่ว่า เหมาะแต่ว่า เออ ไปกันเลย
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวรุ่งพาพี่น้องมาชมเสือเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นรถทัวร์ชมเสือครับ ชมสวนสัตว์ครับพี่น้อง
โอ้เสือเสือ
เสือเสือเห็นแล้วเสือพี่น้อง โอ้ จุดแรกเป็นเสือขาวครับพี่น้องครับ เสือขาว โอ้ ตัวบักอย่างใหญ่เลยครับพี่น้องครับ มาแล้วออกมาแล้ว เบิ่งครับพี่น้องครับ เสือขาวลายคาดดำเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทิงรถทัวร์ครับพี่น้อง
ไปต่อครับไปต่อ
เป็นรถ บัสรถทัวร์เนาะ ที่เขาให้ขี่ชมสวนสัตว์ครับพี่น้อง ก็อาจสิมีคนเจียวจ้าวเจียวจ้าวแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ไปต่อครับไปต่อ นี่เสือนอนกิน ไปเลย มาอีกแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องครับ ออกมาจากป่าครับคุณ คุณอยู่หลัง หลังกอไผ่พุ่นพี่น้อง นี่ โอ้
มาแล้วพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ อันนี้เสือโคร่งเด้อพี่น้อง
นั่งอยู่ในรถเด้อพี่น้อง
ย่างข้ามถนนเฉยบ่ย้านรถเลยครับ นี่ครับ เอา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 กัดกันแล้ว มันเห็นกันพี่น้อง สุดท้ายก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งเดินจากไป มันร้อนมันก็ลงไปเล่นน้ำนะครับพี่น้อง ไปด่านต่อไปเลยครับ ติดตามรับชมเด้อว่าสิเป็นอิหยังต่อไปครับพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่งมันนอนเล่นน้ำเฉยเสือก็ได้ มันก็ร้อนมันคือกันล่ะครับ ไปไปไป ไปต่อครับพี่น้อง
โอ้ยที่ว่าเป็นปีศาจ
มาแล้ว เอาเป็นอิหยังครับ โอ้ ลิงพี่น้องครับ ลิง ลิงเต็มเลยครับพี่น้อง เขาก็แยกไว้กรงไผกรงมันเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็อ้อมเป็น เป็นไร่เป็นไร่ไว้เลย ป๊าด พู้น เอารถมาให้ลิงขี่พี่น้องครับ โอ้ วิวทิวเขาก็สวยงามมากเลยครับพี่น้องครับ ได้บรรยากาศธรรมชาติเลยครับ ป๊าด ลิงแหม
在挖屁股，你看，
ตูดแดงเบิดแล้ว
光秃秃的黄土，只有遍地的黄土和沙砾。告诉您，这里原来可是有着茂密的树林，因为狒狒们的破坏力实在太强了，种下去的树木和绿化植栽，不到一天的时间就会被连根拔起破坏，所以
เอาเอาเอา
造成现在光秃秃的景观哦。
หยอกกันเล่นกัน
蛮大只的呢，
สนุกสนานเลยครับลิงครับ
狒狒每天会花上相当长的时间来为彼此顺毛，清除夹杂在毛上的泥土、杂草或皮屑。
ไปต่อครับพี่น้อง
这种动作除了有清洁的出浓密的鬃毛，而母狮则没有。狮王主要是保卫领地，狮子会以尿液
ต่อไปเป็นสิงโตเด้อพี่น้องเด้อ
母狮负责
โอ้ พี่น้องครับ เขาให้อาหารมันครับพี่น้อง เป็นรถกรงให้อาหารเด้อสิงโตพุ่นน่ะ
เขาให้อาหาร
โอ้ สิงโตก็มีแต่ตัวจ่อยๆเนาะ
并且被列为易危的保育
เบิ่งพี่น้องเห็นสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
只有在印度西部的国家公园中
เข้ามาในกรงมันเข้ามาในป่ามันเลยครับ
เขาเอาอาหารให้มันเด้อพี่น้อง
หมู่หนึ่งก็นอนอยู่ในร่มพู้นพี่น้อง พาพี่น้องชมสดๆเลยครับ มันกำลังกินอาหารอยู่ครับ
再次感谢您的搭乘。六福村近年来积极参与国内外野生动物保护
ไปเข้าไปใกล้ๆ
并希望能邀请您
เข้ามาใกล้ๆเลยครับพี่น้อง
保育生态环境，守护动物的家园。
สิงโตเด้อครับพี่น้อง สิงโตครับ
别忘了搭乘蒸汽火车，
พู้นนะครับ หมู่หนึ่งก็นอนอยู่ในร่มพู้นครับ
大草原的震撼哦！
อากาศร้อนครับกลางเว็น
最后，六福村祝您游园愉快。
เอาเข้ามาใกล้ๆเลย ย่างข้ามถนนไปมาบ่ย้านรถเลย สนเลยนะ เอานั่น สนเลยบ่ โอเค
อ่ะเหี่ยว
โอเคครับพี่น้อง
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวรุ่งกับพามาเบิ่งเสือเบิ่งสิงโตเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวรุ่ง Channel นำเด้อ โอเคครับพ้อกันอีกคลิปต่อไปครับผม